ออกมาแล้วนะครับจากจุดที่2บริเวณทางแยกนะครับไปบ้านกาแฟ2แล้วก็บ้านไทย4ภาค ด้านนู้นก็กำลังออกมาจากจุดที่2นะครับกำลังออกมาจากจุดที่2นำทีมโดยม.6 ครับ ก็มีชโลธร นะครับ บุญยิสา นะครับออกมาแล้วพี่กุลนะครับออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปบ้านกาแฟกัน นะครับเดี๋ยวจะไปบ้านกาแฟกันนะครับ
พี่เขาไปเอล
ชนทิชาพี่กุลนายไม้นะครับ ไป ตอนนี้เด็กๆกำลังอยู่บริเวณลานน้ำตกนะครับบน สถานที่ท่องเที่ยว หุ่นขี้ผึ้งสยามนะครับ นี่เป็นลานที่ร่มรื่นมากเป็นบ้านกาแฟ นะครับเป็นสถานที่ที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับในบริเวณ หุ่นขี้ผึ้ง สยามนะครับ เดินมาแล้วนะครับเด็กๆนะครับสุภาพรนะครับณัฐธิดาเบญจรัตน์นะครับสุกัญญาจิรวรรณนะครับมาแล้วแวะดื่มน้ำเย็นๆก่อนไหมครับ น้ำลำไยก็มี อะไรลูก บิ๊กโจบิ๊กโจแวะดื่มน้ำเย็นๆไหมครับ แวะก่อนเลี้ยงน้ำมา เล็กมา เลี้ยงน้ำมา มาแล้วนะครับเด็กๆแวะ พักที่บ้านกาแฟกันหน่อยมา เมื่อกี้ครูพิกโทรมานะครับถามว่าเล็กเป็นไงบ้างก็เลยบอกว่าสนุกสนานนะครับ อ่ะบอกครูพิกหน่อยเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกดีค่ะอยากให้ครูมาด้วย
ปีหน้าอยากให้ครูพิกมาด้วยเนาะ
ค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้มาแล้ว
ไม่ได้มาแล้วก็ถ้ามันอยู่กรุงเทพก็มาเที่ยวหาได้เหรออัญญานีว่าไง สนุกไหม
สนุกค่ะ
ครูก็ครั้งแรกในชีวิต
ร้อนด้วยค่ะ
ร่มรื่นดีนะ เอา bye bye หน่อยเด็กๆ bye bye หน่อยเอโยโอเย่โอเย่ เด็กๆกลุ่มโน้นนะครับ อันนี้เป็นไงบ้าง ขอเลยดิ เมื่อวานนี้บอกว่าเป็นน้อง เป
หลาน
็ นหลานของเล็กเหรอ
ค่ะ
ศาสินาสุจาดึกนะครับรุ่น10นะครับเจ้าเล็กศาสินา
ตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็ขอให้จบม.6 แล้วก็ได้มาเที่ยวกับคุณครู มาเที่ยวหลายๆที่อย่างเงี้ยค่ะ พูดต่อ
ค่ะน้องๆฝากถึงน้องทุกคนทุกคนนะคะคือ
ฝากถึงน้องทุ่งหัวช้างเลยอ่ะ
ให้น้องๆตั้งใจเรียนแล้วก็ถ้ามีโอกาสน้องๆก็จะได้มาเที่ยวแบบนี้ค่ะถ้าน้องเรียนจบนะคะ
ปีหน้าครูชัยวัฒน์มาแน่นอนเพราะเป็นครูประจำชั้นม.6 อ่ะฝากถึงตระกูลมงหน่อย
หรือว่า เน่พูดมองสิ
พูดมงเลยพูดมงเลยพูดมงเลยครูฟังไม่รู้เรื่องพูดเลย
พูด
พูดมงเลย
พูดภาษาไทย
ภาษามง
พูด
พูดภาษามง
เอามงเลย
พูดอะไรก็ได้พูดเร็ว
พี่กูยอมมองอีพี่ยอมมองแบบพี่ลุงไปหูวา พี่ยองเชียแห่ง ที่ไรตัวฉาเนออุทยาน หุ่นขี้ผึ้งพี่ขอกับน้องๆตั้งใจเรียนจบ หัวโตชายชาย ที่เที่ยวอุทยานเนาะที่ยองเชียเหงแล้วก็ เหลือมั่ว
เอาไม่จะแล้ว โพลงห้วยเปงหรือว่าโพลงข้อเพเนียวไม่แก้การซื้อเลี้ยวเนาะคำว่าการของจัวเพราะว่า เมียหาแก้การซื้อเลี้ยวของจัวก็คือหามาแก้ใจบาหาโจมโฮก็คือเมียใจบาโก้จองไม่ว่าอุทยานแห่งชาติเนียวหุงขี้ผึ้งหรือว่าทะเลเหรอทะเลบา
นี่